Hello everybody, hello 大家好，สบายดีพี่น้อง สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้พบกับคุณนายลิลลี่นะคะ 今日見到 Lily 姐啦， Lily 姐出嚟啦，出嚟做乜嘢啊？咁早出嚟食早餐啊！落去買早餐。 Lily 姐咧好早起身㗎，就會去做下嘢啦，做下家務啦，跟住咧就時間食早餐，就落去買早餐啦。今日冇自己整啊早餐，買嘅，買翻嚟食嘅，大快活。 <laughs> วันนี้ก็ตื่นแต่เช้าก็ทำงานทำอะไรนะคะ ทีนี้ก็ถึงเวลากินอาหารเช้าก็เลยลงไปซื้ออาหารเช้ามากินจ้ะพี่น้อง ก็ตอนนี้ก็จะกินโจ๊กนะ 今日食粥嘅，今日食皮蛋粥，皮蛋粥。อันนี้ก็จะกินโจ๊กนะคะ ก็จะเป็นโจ๊กไข่เยี่ยวม้า แล้วก็มีขนมผักกาด 有蘿蔔糕啦，又有皮蛋粥啦，有一杯黑咖啡啦。今日就簡單。今日我落街又有化妝，不過我冇咁樣大家化，啲人都望咯， <laughs> 啲男人都望咯。啊，咁吸引嘅真係，打扮唔得啊！打扮咧，好多人都望住啊，好多人咧想睺住啊，我好有魅力㗎我。 <coughs> 如果減到肥啊，靚啲啊，着下靚衫啊，哇，冇好多人撩， <laughs> 真係唔話得㗎吓。啊，Lily 姐啊，真係好犀利㗎，啲人好鍾意啊，有人好多人，男女都撩啊，細路仔、老人家都撩㗎。 <laughs> 咦，唔係皮蛋粥啊，係唔知咩粥咧？帶子啊，好似帶子啊，係咪帶子啊？我話係皮蛋粥啦嘛，佢做咩俾呢支粥我啊？有粟米喎。嗯，馬蹄粟米粥。我話皮蛋粥啊嘛，我嗌，佢又俾呢啲粥我嘅。哎，啱啦，老人家食呢啲啦。 <laughs> ก็ไปบอกเขาเอาไข่เยี่ยวม้า โจ๊กไข่เยี่ยวม้า เขาเอาโจ๊กอันนี้ให้อ่ะ ก็จะ比較咧清淡咗啲啊，大家清淡咧我都食得，但係咧我就唔係咁鍾意啦，冇味啊嘛。呢啲好似醫院食嗰啲啊，嗰啲味道。
皮蛋粥咧比較好味啲啊嘛，係咪先？ขนมผักกาด <coughs> 蘿蔔糕，蘿蔔糕留返嚟食晏啲啦。咁啊，慳返一餐啦。咁啊，再晏啲肚餓就食啦。呢個粥冇咁好味嘅啲粥，清淡得滯。今日揾到啲衫，咁啊 Lily 姐啊出嚟啦，係咪啊？阿 Jennifer 就唔啱噶啦，呢件衫。阿 Lily 姐啊啱就 Lily 姐啊出嚟啊。今日阿邊個出嚟啊？唉，我都唔知邊個打邊個。 <laughs> 今日邊個出嚟咧？等我諗下先。今日田雞仔出嚟啊！我都唔知邊個打邊個啦，太多啦。 <laughs> เมื่อวานคุณนายลิลลี่ไม่ได้ออกมานะคะ เมื่อวานก็จะจำไม่ได้ไม่รู้ใครออกมานะคะ กบน้อยออกมาแล้วไงเมื่อวานนี้ ไม่รู้ใครเป็นใครแล้วพี่น้อง <coughs> จำไม่ค่อยได้แล้ว <coughs> 都唔知邊個打邊個啦，唔係記得。今日都冇咩閒話㗎，今日靜英英嘅，冇人打電話同我傾偈，咁有冇啲閒話娛樂閒話啦？而家有天氣凍凍地啊，啲老人家咧特別凍啲嘅，冇病都變有病啊！冇咩病嘅，佢淨係話 <coughs> 淨係話凍啫嘛，凍咗話唔舒服啦，凍啫嘛，又唔係唔舒服，又唔係有病，係凍啫。 <laughs> 佢話凍咧就話唔舒服噶啦，咁樣嘅，個老人家係咁樣嘅。
天氣凍比較凍㗎啦，又咪唔舒服。 <coughs> 有啲老人家咧唔明嘅，因為凍咧，天氣凍就會有病㗎啦，就會唔舒服啦。每個人到冬天都會凍㗎啦，係咪先？凍唔代表有病㗎，凍咪着衫冚被咯，係咪啊？ <coughs> 有啲老人家咧咁樣咧，你俾錢佢啊，飲茶咧佢就好返。 <laughs> 又有啲老人家係咁啊嘛，係咪啊？ <coughs> 有啲老人家啊，บางก็อากาศตอนนี้ก็จะอากาศจะเริ่มหนาวแล้วคนแก่นะคะ ก็อากาศหนาวก็จะคิดว่าไม่สบายอย่างงู้นอย่างนี้ โอ้ย จะลุกจากเตียงก็ไม่ได้ อากาศหนาวก็จะทำท่าจะไม่สบายนะคะ เพราะว่าอากาศหนาว คือมันไม่ได้มีโรคมีอะไรนะคะ อากาศหนาวคืออากาศหนาวก็เป็นของธรรมชาติจ้า มันไม่ใช่ว่าจะมีโรคมีอะไรนะคะ มันคืออากาศหนาวธรรมดาค่ะ เพราะว่าคนแก่บางคนก็คิดว่าอากาศหนาวก็จะเป็นโรคมีไม่สบายอย่างงู้นอย่างนี้นะ ไม่ได้เป็นหวัดหรือเป็นอะไร แค่หนาวเฉยๆจ้ะพี่น้อง นี่อาการอย่างนี้ส่วนมากนะ ให้เงินก็หายจ้ะ <laughs> 多數咧咁樣嘅情況咧，俾啲錢咧就好返嘅。啲粥唔好味嘅，唔好味就唔想食㗎啦，係咪？講咗愛皮蛋粥啦，做咩俾呢啲粥我啊？我又睇唔到，食蘿蔔糕咯。食唔好味啲嘢咧，我食唔晒嘅，我會停嘅。食覺得咁上下我就停㗎啦，我唔中意。我就好少啊，強迫我自己嘅。 <laughs> 我整啲嘢都係，如果唔好食咧，我就唔食㗎啦，食幾啖我就倒咗佢㗎啦。我係咁㗎啦，唔好食啲嘢。就算你喺餐廳同我老公食飯喺餐廳啊，嗌啲嘢食咧，食咗嚟啊，食咗兩啖唔好食，我即刻起身啊走人㗎啦。 <laughs> 我係咁樣冇禮貌㗎，我唔會話，唉，唔好食啊，繼續食，嗌咗啊食啦，唔係㗎，我有咁嘅脾氣㗎啦。食咗兩啖唔好食，我即刻起身走啦，返屋企㗎啦，俾我老公一個人坐喺度食咯。 <laughs> 我就咁樣啊，所以咧就少出去食飯，多數自己煮。
就早餐啊，大快活實去幫襯㗎啦，係咪？晏晝嗰餐啊自己煮。今日 Lily 姐啊出嚟啊，阿田雞仔唔出啦，因為佢冇洗頭啊。佢今日應該洗頭噶啦，等佢夜啲晏啲啦，佢又洗頭。咁聽日可能就見到田雞仔噶啦，聽日。阿 Jennifer 都冇出嚟啊， Jennifer 揾唔到衫啱着啊，揾唔到 sexy 衫啱着。有時都幾麻煩㗎，要打扮要揾衫嚟配襯啊，都唔知邊個出場好。都唔係話求其俾邊個出嚟㗎， <laughs> 要諗要度啊，大家。飲杯黑咖啡走㗎啦。ก็บางทีก็จะหาเสื้อผ้าใส่ยากนะคะ ในการทำคลิปนะคะ เพราะว่าไม่รู้ใครจะออกมานะคะ จะเป็นเจนนิเฟอร์ จะเป็น หรือว่าคุณนายลิลลี่ หรือว่าจะเป็นแซนดี้ หรือจะเป็นกบน้อยแล้วก็ออกมา คือแล้วแต่ใครว่าใครจะออกมา เพราะว่าหาเสื้อผ้าใส่ยากค่ะ เสื้อผ้าที่จะว่าสำหรับคนที่จะออกมาให้ออกมานี่มันหายากหาลำบาก แล้วแต่สไตล์จ้ะพี่น้อง อย่างถ้าไม่ได้สระผมเนี่ยก็จะเป็นธรรมดา ก็จะเป็นสามคนที่จะออกมา จะเป็นคุณนายลิลลี่ หรือจะเป็นเจนนิเฟอร์ หรือว่าแซนดี้ก็จะออกมานะคะ สามคนนะคะ ถ้าเป็นว่าสระผมแล้วไดร์ผมแล้วไดร์ผมเรียบร้อยแลดูโอเคแล้ว ก็จะเป็นกบน้อยออกมาเองค่ะพี่น้อง กว่าจะออกมาได้แต่ละคนเนี่ยต้องหาเสื้อผ้า เพราะว่าสไตล์ใครสไตล์มันจ้ะพี่น้อง <laughs> บางทีก็ใส่เกือบจะหมดแล้วเสื้อผ้าเนี่ย ที่ซื้อมาใหม่ก็ใส่จะหมดแล้ว เพราะว่าซื้อมาไม่กี่ตัวจ้ะพี่น้อง มันเป็นเสื้อผ้าหน้าหนาวจ้ะ ก็สำหรับเจนนิเฟอร์ก็จะใส่เซ็กซี่ใช่ไหมล่ะ ก็หาเสื้อผ้าเซ็กซี่ยากจ้ะพี่น้อง <laughs> อันนี้มันหน้าหนาว ก็จะไปขโมยเสื้อผ้าลูกสาวมาใส่ เจ้าของก็อยู่จ้ะ เจ้าของก็วันหยุดจ้ะ ไปเอาเสื้อผ้าเขามาใส่ ก็เจนนิเฟอร์ก็ไม่ออกมาไม่ได้จ้ะพี่น้อง <laughs> จะรอให้เขาไปทำงานแล้วถึงจะขโมยเสื้อผ้าเขามาใส่ได้ <laughs> 我話如果 Jennifer 出嚟又要揾衫，要等阿大小姐返工先啊，可以偷佢啲件衫嚟着。 <laughs> 咁啊 Jennifer 先至會出嚟咁樣。
Jennifer 打扮咧比較後生啲啊嘛，係咪廿幾歲咁樣咯？咁啊揾啲衫咧，揾啲我個女啲衫咯，嚟着，咁啊合襯佢就襯晒啦，後生衫啊嘛，咁啊 Jennifer 先至出嚟啊嘛，係嘛？阿 Lily 姐係咁上下噶啦，咁樣個款出嚟，好簡單嘅啫，嗯。嗱，今日 Lily 姐冇出嚟啦，咁啊唔可以講嗰啲祝福大家邊個生日啦。嗱，今日咁早啦，嗱，Lily 姐咧就祝大家嗰啲祝福大家啦，邊個每一日生日嘅，好啦。今日咧，Lily 姐啊早啲出嚟就祝啲大家邊個咧今日生日咧就祝你生日快樂，Happy Birthday，身體健康，學業進步，揾多啲錢，至緊要咧開開心心啊！大家飲杯啦！好啦，今日再見啦，ไปละค่ะ แค่นี้ละค่ะ ไปละค่ะ แล้วไว้พบกันใหม่นะคะ ไว้ไม่รู้ใครจะออกมาละค่ะ ไปละค่ะ แค่นี้ละค่ะ บ๊ายบายค่ะ。